สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูชาเขียวคาราเมล 3 แก้ว 3 สไตล์ อร่อยทุกแนวทั้ง 16 18 และ 22 พร้อมแล้วไปเริ่มทำเลย เตรียมแก้วตวงหรือภาชนะสำหรับชักชานะคะ แล้วก็ถุงกรองชา อย่าลืมลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเสมอจ้า แก้ว 16 ออนซ์ตักผงชาเขียวของไทยชาแบรนด์ที่ 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนขึ้นมาค่ะ น้ำร้อนแบบเดือดจัดเลยนะคะ 125 ml ชักชาสลับไปมา 3-4 รอบ แช่ชาไว้เลยจ้า 2 นาทีค่ะ เพื่อความเข้มข้นของชา พอครบเวลาก็หันมาบีบสกัดน้ำชานะคะ เราจะได้ชาเขียวอยู่ที่ประมาณ 100 ml สำหรับแก้ว 16 ออนซ์ แก้วนี้เราทำเป็น two tone 2 ชั้นนะคะ ใส่คาราเมล 20 ml ลงไปในแก้วเสิร์ฟได้เลย นมข้นหวาน 10 ml นิดเดียวค่ะ เพิ่มความหวานนมกลมกล่อม แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปจะไปกลบความคาราเมลค่ะ นมข้นจืด 25 ml และนมพาสเจอร์ไรส์ที่ 15 ml ค่ะ สามารถผสมนมกับคาราเมลในแก้วเสิร์ฟได้เลย เพราะว่าเราทำแยกแค่ 2 ชั้นเท่านั้น แล้วไม่มีส่วนผสมที่เป็นของร้อนเลยนะคะ ชั้นล่างก็เลยใส่ลงในแก้วพลาสติกได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำแข็งเต็มแก้วเลย แล้วก็ค่อยเทชาเขียว ค่อยๆ ราดด้านบนอย่างใจเย็นให้เขาผ่านน้ำแข็งนะคะ เพื่อลดความร้อนของชาเขียวไปในตัว เติมน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วก็ top ด้วยฟองนมค่ะ นุ่มๆ ให้ดูแบบน่ารักน่ารัก แก้วนี้ลี่ตีฟองนมแบบแน่นมากๆเลยนะคะ เพื่อที่ลี่จะได้ท็อปปิ้งซอสคาราเมลด้านบนค่ะ หรือใครจะตกแต่งเป็นลวดลายวาดเป็นรูปอื่นก็ได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดฝาลงไปเสิร์ฟได้แล้วสวยงามมาก ทั้ง 3 แก้วจะมีsignature รสชาติคนละแนวนะคะ อย่างแก้วนี้ก็คือเราจะได้ความกลิ่นคาราเมลนำค่ะ เนื่องจากมีการท็อปปิ้งคาราเมลด้านบน เวลาที่เพื่อนๆก้มลงไปดูดน้ำเนี่ย เราก็จะได้กลิ่นคาราเมลโชยมาก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ค่อยตามด้วยกลิ่นแล้วก็รสชาติของชาเขียวนะคะ กลิ่นของคาราเมลจะนำชาเขียวนิดนึง แต่ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะคะ ส่วนรสหวานกลางๆ พอดีแก้วนี้ไม่ได้ทำหวานมากเลยค่ะ ดังนั้นถ้าใครชอบหวานแบบเยอะๆเนี่ยสามารถเพิ่มคาราเมลได้ รสชาติชาเขียวแบบชัดเจนมากนะคะ แล้วก็หอมชาขณะกลืนในลำคอ ส่วนรสมันตามมาเป็นอย่างสุดท้ายแก้วนี้เราไม่เน้นมันค่ะ จากนั้นแก้ว 18 ออนซ์เราจะตักผงชาเขียวของไทยชาแบรนด์ที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แบบพูนๆเลยนะจ๊ะ รสชาเขาจะได้เข้มข้นค่ะ น้ำร้อนเดือดจัดเลย 150 ml ราดให้ทั่วใบชา ชักชาสลับไปมา 3-4 รอบยกสูงๆก็ดีค่ะ ชาก็จะยิ่งหอมขึ้น แล้วก็แช่เขาไว้เลยนะจ๊ะ 2 นาที ครบ 2 นาทีเราก็บีบสกัดน้ำชาได้ 120 ml แก้วนี้เราจะใส่คาราเมล 25 ml แยกเอาไว้ในแก้วชงนะคะ ไม่ได้ผสมในแก้วเสิร์ฟ นมข้นหวาน 10 ml ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวกลบคาราเมล นมข้นจืดที่ 30 ml ค่ะ และนมพาสเจอร์ไรซ์ที่ 15 ml ค่ะ ผสมให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมอันนี้ถึงไม่ผสมแก้วเสิร์ฟเหมือนแก้วที่แล้ว เนื่องจากว่าเราจะมาทำลวดลายคาราเมลที่ขอบแก้วค่ะตกแต่งด้วยซอสท็อปปิ้งคาราเมลตามใจชอบเลยนะคะ ใครอยากได้ลายแบบนี้ หรือว่าใครอยากราดขอบแก้วด้านบนเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่นมลงไปผสมก่อน นมเขาก็จะทำให้ลวดลายหายไปค่ะ ลี่ก็เลยต้องผสมนมแยก แล้วก็ใส่น้ำแข็ง ใส่นม แล้วก็ค่อยราดชาเขียวเป็นอย่างสุดท้าย ไม่ต้องเน้นความคาราเมลที่ด้านบนก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าชาเขียวมีสีเข้มค่ะ จะมองไม่เห็นสีคาราเมล เราก็เลยเน้นท็อปปิ้งคาราเมลที่ด้านล่างและก่อนกินอย่าลืมแจ้งลูกค้าว่าคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ในส่วนของรสชาติแก้วนี้กลิ่นของชาเขียวและคาราเมลเท่ากันเลยนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้มีการท็อปปิ้งคาราเมลด้านบนค่ะ รสชาติชาเขียวเข้มข้นสดชื่น เราก็จะได้ความหอมหวานจากความคาราเมลลงตัวมากๆเลยค่ะ ส่วนรสนมความนมเนี่ยจะตามมาเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นตัวช่วยเสริมชาให้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นแก้ว 22 ออนซ์ ตักผงชาเขียวของไทยชาแบรนด์ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อนแบบเดือดจัดที่ 180 ml ราดให้ทั่วใบชาชักชา 3-4 รอบเราก็แช่ชาเอาไว้เลยค่ะ ครบเวลาบีบสกัดน้ำชาได้อยู่ที่ประมาณ 125 ml ค่ะ แก้วนี้ทำเป็น 3 ชั้นนะคะ เทนมพาสเจอร์ไรซ์ 20 ml นมข้นจืด 35 ml นมข้นหวาน 15 ml ผสมให้เขาเข้ากันดีก่อนจ้า ส่วนคาราเมลลี่จะใส่ในแก้วเสิร์ฟเลย 30 ml นะคะ จากนั้นก็ตักน้ำแข็งประมาณครึ่งแก้วหรือประมาณ 3/4 ของแก้วค่ะ แล้วก็เทนมผสมลงไปก่อน ขยับแก้วลดช่องว่างของน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุด เติมน้ำแข็งอัดให้เต็มแก้วเลยนะ แล้วก็ค่อยๆเทชาเขียวราดด้านบนอย่างเบามือค่ะ เขาก็จะได้แยกชั้นให้ 3 ชั้นแบบนี้ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยปิดฝาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ รสชาติแก้วนี้ชาเขียวจะนำความคาราเมลประมาณ 10% นะคะ เนื่องจากเราไม่ได้มีการท็อปปิ้งคาราเมลเลย หอมกลิ่นชาเขียวมากๆ รสชาติชาเขียวแก้วนี้จะโดดเด่นที่สุดนะ รสชาเขียวแบบเข้มสะใจแล้วก็ค่อยตามด้วยความหวานจากคาราเมลค่ะ รสชาตินมกับรสมันก็คือจะน้อยที่สุดรสชาแบบเด่นมากจริงๆ ส่วนตัวลี่จะชอบวิธีการชงแบบแก้วนี้ที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าลี่เป็นคนชอบกินชาเข้มๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนไม่ได้ชอบชาเข้มมากจะทำแบบแก้ว1หรือ2ก็ได้ค่ะสำหรับชาเขียวของไทยชาแบรนด์สั่งซื้อโดยตรงได้ที่เพจไทยชาแบรนด์เลยจ้า ลี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน บ๊ายบาย